สวัสดีครับ ที่ผ่านมานะหลายๆคนคงจะเห็นเวลาที่พี่หาว snap หน้างานมาให้ดูนะครับพี่หาวไปถ่ายงานพี่หาวก็จะลงรูปในแฟนเพจให้เห็นเบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรต่างๆนานานะครับก็จะเห็นนะครับเวลาที่พี่หาวทำงานอย่างเช่นถ่าย โครงการพวกบ้านพวกคอนโดนะครับทั้งภายนอกภายในหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่อยู่ในภาพก็จะมีกล้องนะครับวางอยู่บนขาตั้งกล้องแล้วก็มีสายลั่นชัตเตอร์เป็นรีโมทออกมานะครับเพราะพี่หาวเนี่ยต้องการความ นิ่งของกล้องนะครับการจัดองค์ประกอบอะไรเนี่ยต้องเป๊ะนะครับแล้วก็ความคมชัดอะไรต้องมาก่อนพี่หาวก็เลยต้องวางกล้องบนขาตั้งกล้องแล้วใช้สายลั่นชัตเตอร์ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะช่วยงานพี่หาวได้อย่างดีก็คือพี่หาวมักจะเปิดตัว Live View เสมอๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้มองผ่านทางช่องมองภาพเลยนะครับแล้วการโฟกัสเนี่ยพี่หาวก็โฟกัสผ่านทาง Live View ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบว่าการโฟกัสผ่านทาง Live View เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความถูกต้องแม่นยำค่อนข้างสูงมากเลยนะครับไม่ต้องไปกังวลเรื่องไอ้ front back อะไรต่างๆนานานะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะมาลองดูนะครับลองดูว่ากล้อง DSLR โดยปกติทั่วๆไปเนี่ยที่มองช่อง Viewfinder เนี่ยเราเห็นภาพเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับแสงก็จะวิ่งผ่านเลนส์เข้ามาใช่ไหมครับแล้วมีกระจกสะท้อนภาพตรงนี้สะท้อนขึ้นไปวนๆในปีฟิล์มแล้วก็ออกมาตรง ตัว Live View Mode นะครับเอ้ยโทษทีใน Viewfinder ไม่ใช่ Live View ตรงนี้ก็จะมองเหมือนกับแบบเรามองทั่วๆไปนะครับไม่ได้ผ่านการ process อะไรมาก็จะเป็นภาพที่เราเห็นผ่านทางเลนส์นะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็น Live View Mode พอเรากดโหมด Live View เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย ภาพที่เราเห็นบนจอ LCD เนี่ย มันเป็นภาพที่เกิดจากกระจกเนี่ยนะครับมันยกขึ้นแล้ว แสงเนี่ยผ่านเข้าไปโดนเซ็นเซอร์ตรงๆนะตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะส่งค่าสัญญาณที่ได้รับเนี่ยไปที่หน่วยประมวลผลแล้วก็แสดงออกมาทาง Live View นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อย่างแรกก็คือมันก็เหมือนกับภาพที่เซ็นเซอร์ประมวลได้จริงๆนะครับมันจะไม่เหมือนไอ้ตัวที่เป็น Viewfinder ตรงนั้นมันจะเหมือนกับมัน เป็นภาพที่เรามองนะครับแต่อันนี้เป็นภาพที่ตัวเซ็นเซอร์ตัวกล้องมองนะครับ นี่มันช่วยงานเราได้ยังไงนะครับ มาดูก่อนนะครับอย่างแรกก็คือ เห็นอะไรมันจะได้แบบนั้นแล้วก็มันก็ใหญ่ๆมันยังง่ายนะครับเรามองเห็นเราจัดองค์ประกอบได้ง่ายเลยตัว Live View เนี่ยนะครับนะอย่างแรก อย่างที่2คือเรื่องการโฟกัสนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจุดโฟกัสของกล้องเนี่ยมันจะ fix ตำแหน่งไว้ใช่ไหมแต่ Live View เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะโฟกัสตรงไหนก็ได้เนี่ยเลื่อนไปเลยนะครับตรงไหนก็ได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ้จุดโฟกัสที่อยู่บน Live View เนี่ยมันไม่เหมือนกับไอ้จุดโฟกัสที่เราเห็นใน Viewfinder นะครับไอ้จุดโฟกัสที่เราเห็นใน Viewfinder เนี่ยเป็นคนละระบบกับตัว Live View เลย มันเป็นระบบอะไร มันเป็นระบบ Phase Detection นะครับ Phase Detection มันทำงานยังไงนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาที่ แสงเนี่ยผ่านเข้ามาที่เลนส์แล้วนะครับ จะสะท้อนขึ้นไปข้างบนใช่ไหมจริงๆ แล้วไอ้ตัวกระจกมองภาพเนี่ยมันทะลุได้ด้วยนะ ตรงบริเวณบางส่วนนะครับ เป็น translucent มันจะทะลุไป แล้วก็จะมีกระจกอีกอันหนึ่งรองรับ จากนั้นนะครับมันจะ หล่นลงไปตรงนี้ ตัวเซนเซอร์ AF เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เซนเซอร์ Auto Focus จะอยู่ตรงนี้นะครับ มีกี่จุดกี่จุดมันก็จะไปวางเป็นแผงเอาไว้นะครับ แสงนี้ก็สะท้อนเข้าไป ตัว Phase Detection นะครับ การทำงานของมันเนี่ย มันจะรับแสงเข้าไปแล้วก็จะไป split ออกอย่างนี้นะกันนะครับ มันจะไป split ออกนะครับ แยกออกนะกัน แล้วก็ไปอยู่ที่เซนเซอร์ 2 ตัวนะครับ และถ้าเซนเซอร์ 2 ตัวเนี่ยเหมือนกับว่าได้รับเหมือนกัน ได้รับเหมือนกัน phase เดียวกัน ก็จะบอกว่า เอ้ย หยุดได้แล้ว เลนส์เนี่ยโอเคแล้ว ไม่ต้องเขยื้อนแล้วนะ ฉันได้รับความคมชัดคมแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายมา ทีนี้ ถ้าเปรียบง่ายๆมันจะเหมือนกับเวลายิงลูกโทษฟุตบอลเนี่ยเออนะ ง่ายๆ มี lineman สองคนยืนสองข้าง ถ้าคนหนึ่งยกธงอีกคนหนึ่งไม่ยกถือว่าไม่เข้า ต้องยกสองคนพร้อมกันนะครับ ก็จะถือว่าลูกเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไปหยุดชิ้นเลนส์ไว้ไม่ต้องเลื่อนแล้วนะ ถ่ายมา แต่ไอตัว phase detection เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียของมันบ้างนะครับ คือข้อดีของมันคือเร็วมากนะ มันทำงานเร็วมาก มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างที่เราเห็น แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเรื่องความชัวร์ของมันนะครับ เราจะเห็นว่ามันมี back มี front นะครับ มันต้องมีการไป adjust มีการ alignment อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ เพราะว่าสิ่งที่มันเห็นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่บันทึกก็ได้นะครับ มันอาจจะ front back แต่มันดันบอกเหมือนกับ lineman ทำงานผิดพลาดอะนะครับ ดันบอกว่าเข้าทั้งคู่แต่จริงๆอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับอันนั้นก็มีแต่ว่าความถูกต้องมันก็จะค่อนข้างเยอะนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอันนี้พูดให้ฟัง แต่ทีนี้ ในตัวที่เป็น Live View นะครับ มันจะใช้ระบบอีกอันหนึ่งเพราะกระจกมันยกแล้ว มันไม่มีอะไรสะท้อนลงไปที่ AF แล้ว AF sensor แล้วนะครับ มันใช้ระบบอะไรนะครับ มันใช้ระบบ Contrast AF อันนี้ต้องนึกถึงเวลาที่เราทำ contrast ในพวกโปรแกรมตกแต่งภาพ พวก Photoshop Lightroom หรือ Aperture อะไรพวกนี้นะครับ การที่จะทำวัตถุให้มันคมเนี่ย คือตรงบริเวณนั้นเนี่ยต้องมี contrast มากที่สุดถูกไหม ถ้ามันมี contrast มากที่สุด มีความแตกต่างระหว่างวัตถุ ระหว่างแสงของมันมากที่สุด อันนั้นถือว่าคมใช่ไหมครับ แต่ระบบนี้นะครับมันจะต้องผ่านการประมวลผลในตัวกล้องนะครับ ก็คือว่ามันจะเคลื่อนชิ้นเลนส์ไปเรื่อยเขาเรียก hunting AF นะครับ เลื่อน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 ไปเรื่อยทีละนิดทีละนิดเหมือนหอยทากอะก็ดึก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 ไป พอถึงจุดจุดหนึ่งที่มันมี contrast สูงสุด แล้วมันเลื่อนไปอีกเนี่ย contrast มันจะ drop ลงใช่ไหมครับ มันก็เลื่อนไปหน่อย มันก็ถอยกลับมา อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการ hunting นะครับ สมัยก่อนช้านะครับ แล้วเลนส์พวกนั้นมันไม่ได้ทำมาสำหรับพวกนี้มันก็จะค่อยๆไหลไป แต่เดี๋ยวนี้ใหม่ๆ มันเร็วแล้วนะครับ มันจะปื๊ดไปแล้วก็เลื่อนกลับมา เราจะเห็นพวกกล้อง mirrorless นะครับ พวกนั้นนะส่วนใหญ่จะเป็น Contrast AF นะครับ Contrast AF ก็มีบ้างที่เป็นไฮบริดอะไรนั้นเราไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่าเอาแบบเนี้ยนะครับมันจะวิ่งไปอย่างนี้ มันไปหาความคมที่จุดนั้นคือ contrast สูงสุดที่จุดนั้น ทีนี้ มันก็ไม่สนใจอะว่าจุดมันอยู่ตรงไหนบ้างจริงไหมไม่ได้แบบเหมือนกับ fix ว่าตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้มันเลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไปเลย เนี่ยอยากตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วพอจะโฟกัสนะครับ ก็ กดเหมือนปกติลั่นชัตเตอร์ไปเนี่ยโฟกัสได้ แต่จะเห็นนะครับว่ามันจะไม่เร็วเหมือนพวก phase detection นะครับ แต่แค่นี้งานพี่หาวถือว่าโอเคละนะครับ เพราะงานพี่หาวก็จะเป็นลักษณะเป็น interior นะครับ ไม่มีอะไร หรือเป็น architecture ก็ด้านนอกนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะต้องมานั่ง detect ด้วยความรวดเร็วนะครับ หรือจะเป็นพวก landscape หรืออะไรเงี้ยใช้โหมดเนี้ยได้ แล้วเรื่องความชัวร์ของมันนะครับ มันชัวร์มาก มันเหมือนกับมัน confirm แล้วว่าตรงเนี้ยเรามันดึงมาเนี่ยมี contrast สูงสุดแล้ว ก็คือคมสุดแล้วนะครับ ไม่เหมือน phase นะ phase นะมันใช้ line man ดูมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้คือเห็นภาพจริงๆ พิสูจน์กันจริงๆ ให้เห็นได้เลยว่ามัน contrast สูงสุดนะ อยู่มาใช้เนี้ยแน่นอนพอได้ภาพมาก็อย่างนี้ แต่ข้อเสียมันก็มีนะครับ อย่างแรกก็คือช้าใช่ไหม ข้อที่2ก็คือเปลืองแบตเตอรี่นะครับ เพราะมันเปิด Live View ตลอดเวลา แต่ถ้าเทียบกับข้อดีของมันกับงานพี่หาวแล้วเนี่ยนะครับ คือพี่หาวเลือกใช้แบบนี้ เพราะว่ามันเห็นภาพชัดเจนนะครับ วาง compose แล้วอยากจะโฟกัสตรงไหนก็โฟกัสได้ ไม่ยึดติดกับจุดโฟกัส แบบที่มัน fix มาอยู่ใน ช่องมองภาพนะครับ พี่หาวก็เลยทำงานได้สะดวกนะครับ ทุกวันนี้ลูกค้ารักลูกค้าหลงมากเลยนะครับ งานไม่ต้องส่งไม่ต้องซ่อมนะครับ เพราะมัน confirm ตั้งแต่ตรงนี้แล้วว่าภาพพี่หาวคมกริบเลยเลนส์ front back พี่หาวไม่ได้ คิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าอันนี้มัน confirm ว่ารูปคม นะครับเลนส์มันจะ front มันจะ back มันก็ front ไป back ไป แต่ว่ามันเคลื่อนขึ้นไปมันก็จะมาชนนะครับ แต่ปกติแล้วพี่หาวจะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเลนส์ front back อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เลนส์พี่หาวก็ปกติดีกล้องพี่หาวก็ปกติดีก็ยิ่งใช้งานง่ายเลยนะครับ เอาไปลองใช้กันดูนะครับ กับงาน landscape ก็ได้นะครับ งาน interior exterior หรืองาน macro ก็ได้นะครับ ที่วัตถุมันอยู่นิ่งๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันจะช่วยงานเราได้เยอะนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ มันไม่ได้เร็วมากนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องแบตเตอรี่สำรองต้องมีเอาไว้ ถ้าต้องการจะ ทำงานในลักษณะอย่างนี้นะครับ